สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเส้นบ้านนาชะอมนะครับ ด้านหลังติดคลองน้ำมีน้ำนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมเข้ามาท่องเที่ยวในเขตชะอมนะครับ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในอำเภอแก่งคอยในย่านนี้นะครับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินทำเลทองอีกแปลงหนึ่งนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ถนนเส้นนี้จะมีบ้านพัก รีสอร์ท ร้านอาหาร ร้านของฝาก หลายแห่งเลยนะครับ ถือว่าแถบๆนี้เป็นย่านธุรกิจเลยนะครับ นักท่องเที่ยวจะผ่านเส้นนี้เป็นประจำและก็เยอะมากเลยนะครับที่ดินทำเลทองแปลงนี้นะครับ เนื้อที่2ไร่นะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็สะดวกนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง ท่านจะเดินทางมาเส้นบ้านนาชะอมก็ได้นะครับ หรือท่านจะเดินทางมาเส้นถนน4เลน แก่งคอยบ้านนาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก เพียง10กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับและยังอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาถึงที่ดินแปลงนี้ก็ใช้เวลาเพียงชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับถ้าหากท่านเดินทางมาจากอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มาถึงที่ดินแปลงนี้ประมาณ 30 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินทำเลทองแปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับทำรีสอร์ทบ้านพัก หรือร้านอาหารร้านกาแฟ เหมาะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นทางที่นักท่องเที่ยวขับรถผ่านเข้ามาเที่ยวน้ำตกเข้ามาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งในถนนเส้นนี้นะครับ ที่ดินเสมอถนนเลยนะครับได้ถมที่ไว้ประมาณไร่กว่าๆแล้วนะครับผมและในพื้นที่ยังได้ปลูกไม้ผลไว้อีกหลายชนิดหลายต้นนะครับ แล้วก็ เป็นที่ที่ร่มรื่นนะครับอยู่ใกล้ภูเขาบรรยากาศดีอากาศดีสดชื่นนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0870987939 หรือ 0887902134 นะครับ หรือทาง Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ทางช่อง ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกกับทางเราเป็นประจำนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงให้ท่านได้ชมอยู่เรื่อยๆเป็นประจำนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ